สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านะครับผู้ชมสูตรหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาครและก็เซียนวาปีปทุมนะคะในมือมือวันอังคารที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ชมก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมานะครับผู้ชม เลขของเซียน สมุทรสาครนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเซียนโชคเซียงหมานกะคงจะปังคือเก่านะครับผู้ชมเลขเซียนที่เขาจังๆเมื่อวานนี้นะคะคือเก่าหานะครับผู้ชม เขาตั้งแต่น้อยแรกเลยนะครับผู้ชม สำหรับน้อยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็สำหรับ มือนี้นะคะท่านผู้ชมลุ้นแนวทางกับเซียนสมุทรสาครเฮาต่อคือกันนะคะงวดนี้เซียนทรงไหมาแค่หกชุดหกหางนะคะสำหรับ เลขสองตัวนะคะเลขเซียนวาปีปทุมเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมเลขห้าน้อยของเซียนที่เขาตรงๆมาจังๆนะคะ คือน้อย วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมสามหกของเซียนเป็นโตเน้นโตเด่นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เลขของพ่อเฮาแตกก็รั่วเทิงน้อยเทิงล่าวนะคะท่านผู้ชม ลาวพัฒนากะแตกบนแตกล่างนะคะปังรั่วแล้วนะคะนอห้าน้อยกะเขาตัวเน้นเต็มๆนะคะท่านผู้ชม รับทรัพย์กันไปหมาดๆแล้วนะคะใส่เงินบ่ทันเบิดงวดนี้ลุ้นแนวทางกับพอเฮาต่อเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ จะเป็นของเซียนวาปีปทุมแล้วก็เซียน สมุทรสาครนะคะในงวดวันอังคารที่ยี่สิบหกนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีเฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบของเซียนท่านใดก็ พิจารณาเอานะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดเชิญไปติดตามรับชม รับฟังจาก ปากของพ่อเฮาละกะตัวเลขของเซียนสมุทรสาครเพิ่นได้ส่งตัวเลขคัดออกมาให้แล้วนะคะไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
โอ้ยเมื่อคืนปังคักปังแน่เนาะพ่อเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเฮามาแล้วเนาะค่ะโอ้บัดเด็กเขาเขาเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพ่อลาวเมื่อคืนเนาะ ปังอีหลีนะคะ
ว้าย
แตกจังๆมาตัวเน้นเลยนะคะ มื้อนี้จะตามสูตรห้าน้อยพ่อเมื่อคืนห้าน้อยพ่อกะ เข้าเด็กเลยเมื่อคืนนี่พ่อเนาะเข้าตัวเน้นเลยเนาะพ่อสามหก
เออเขาตัวเนียนเลยหกสาม
โอ้โห คลิปนี้จะเป็นของห้าน้อยงวดวันอังคารนะคะท่านผู้ชมนี่จะให้เบิ่งนะคะเลขพ่อเฮาเน้นให้สามหกนะคะมาเต็มๆเลยนะคะบ่ได้กลับเลยน้อย วี ไอ พี นะพ่อเมื่อคืนนี้เนาะ แตกจังๆเทิงน้อยเทิงลาวนะคะปังอีหลียินดีกับคนที่มีโชคอีหลีนะคะเมื่อคืนนี้ ถ้าผู้ใดได้โชคได้มานลายนี้คือหมายเลขบัญชีของพ่อเฮาเด้อค่ะเด้อเอาถ้าผู้ใดอยากซอยพ่อเฮาเนาะค่ะค่าประทงประทูเนาะพ่อเนาะ พอได้ค่ากับเขาวกับน้ำถ้าผู้ใดได้หลายกะอยากแบ่งมีน้ำใจกับพ่อเฮากะ ติดต่อ
พอได้
ขอ
พอได้เติมมันบัตรโทรศัพท์เนี่ยพอได้เติมเงินโทรศัพท์เนี่ย
หมายเลขบัญชีได้เลยนะคะ ค่ะ แมนแมนพ่อโอ้ยบัดเวลาเขาเขาจังๆอีหลีเนาะค่ะเขาตัวเน้นเทิงบนเทิงล่างนะพ่อลาวพัฒนา
โอ้ยเขาตัวนี้หมดเราเมื่อคืนนี้เล่า
แมนเทิงลาวเทิงน้อยเนาะค่ะ
ถึงหาเจ็ด ไอ้โอ้มาเอา ว่างหนึ่งเห็นไหมล่ะ
ค่ะผู้ใดก็ฟ้าวอยากลงคลิปให้แฟนช่องได้พิจารณานะพ่อ รับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วเนาะค่ะเทิงลาวเทิงน้อยมื้อนี้ลุ้นแนวทางกับพ่อเฮาต่อเลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นของวันอังคารนะพ่อมื้อนี้เป็นไล่วันวันอังคารก่อนนะพ่อเนาะเดี๋ยว
เออ
ลาวพัฒนาจังเอามื้อแลงเนาะค่ะคุณผู้ชมให้พ่อเฮา จัดให้คักๆก่อนเนาะค่ะเอาคลิปนี้เป็นของฮานอยงวดวันอังคารเนาะค่ะ เฮ็ดไว้แล้วนะพ่อเนาะฮานอยก็ได้
เฮ็ดไว้แล้ว
โอเคพอเฮาก็เป็นคนใจดีเนาะค่ะผู้เฒ่าเลี้ยงหลานอ่ะผู้ใดมีน้ำใจกับพ่อเฮากะติดต่อผ่านเบอร์ช่องก็ได้เด้อค่ะเด้อขอหมายเลขบัญชีกับพ่อเฮาได้เนาะค่ะถ้าผู้ใดจดบ่ทันนะคะคุณผู้ชม ก็คงจะได้มาหลายคนอยู่ดอกเมื่อคืนนี้เนาะพ่อเนาะยินดีนำหลายๆเนาะค่ะ
แม่น
รับทรัพย์ใส่ปีใหม่นะคะอ้าวงวดนี้ เป็นของวันอังคารที่ยี่สิบหกนะคะคุณผู้ชม อ้าว เนาะฮานอยนะคะเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลขแลนเลยค่ะพ่อฮานอยมื้อนี้ค่ะ
เลขวิ่งมือนี่วิ่งเงินศูนย์กับหนึ่งแล้วล่ะ
มือนี้มีศูนย์กับหนึ่งค่ะพ่อ ที่นี่ก็จับคู่นะคะ
จับคู่ก็มีสี่เก้าสี่ศูนย์
ค่ะจับคู่มีสี่เก้า สี่ศูนย์ค่ะพ่อ
บัดนี้ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ
แล้วก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
บัดนี้ก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดค่ะพ่อ
บัดนี้ก็สองเจ็ดห้าศูนย์
แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์ค่ะพ่อ
แล้วก็หกสอง
หก สองค่ะพ่ออ่า
เออนั่นแหละสิคู่แล้วลูก
พอเฮา คัดให้ชุดเต็มคือเก่านะคะผู้ชมเดี๋ยวให้แฟนช่องเฮาเบิ่งก่อนนะคะชุดเต็มของพ่อเฮานะคะ งวดนี้เป็นงวดวันอังคารที่ยี่สิบหกนะคะผู้ชม อ่าทวนตัวเลขของพ่อเฮาก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องนะคะชุดเต็มพ่อเฮาจะจัดให้แบบนี้ทุกรอบนะคะผู้ชมสิบชุดสิบหางและพ่อเฮาก็จะเน้นๆให้คือเก่านะคะเลขวิ่งเลขแล่นมีศูนย์กับหนึ่งจับคู่มีสี่เก้าสี่ศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งศูนย์หก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็หกสองถูกต้องนะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะที่นี่เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยพอในงวดนี้ก็ได้
เน้นเน้นศูนย์เก้า
แป๊บนึงนะพ่อเน้นไปที่ ศูนย์เก้าค่ะพ่อ
ศูนย์หก
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หกค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะพ่อ
แล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
เออนั่นละหาคู่หาหางนั่นละ
ค่ะ พอเฮาเน้นให้มาตรฐานนะคะผู้ชม ตัวเน้นนี่สำคัญนะคะพิจารณาได้เลยนะคะนี่คือตัวเลขของพ่อเฮานะคะเซียนวาปีปทุมผู้ใดทุนน้อยพิจารณาเฉพาะตัวเน้นบ่ควรพลาดนะคะซื้อเลขก็อย่าลืม ไปแล้วก็กลับกันไว้น้ำแน่นะพ่อเนาะงวดนี้เป็นตะลุ่นนะพ่อสำหรับฮานอยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเขาน้อยนะคะมื้อนี้
แมน
มีแนวว่าจะมาหลายนะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
แมน
สำหรับฮานอยงวดวันอังคารเอาแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อเฮาต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับงวดวันอังคารนี้พ่อคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะพ่อเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันคลิปลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมื้ออื่นพ่อขอบคุณค่ะ
เออหวัดดีล่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ เห็นแล้วนะคะสำหรับเลขเซียนวาปีปทุมเฮานะคะชมเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะคลิปนี้จะมีของเซียนวาปีปทุมแล้วก็ของเซียนสมุทรนะคะผู้ชมนี่คือของเซียนวาปีเพิ่นเน้นให้ห้าชุดห้าหางมีศูนย์เก้า ศูนย์หก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเน้นๆนะคุณผู้ชมนี่คือตัวเน้นของพ่อเฮานะคะแล้วก็ของเซียนสมุทรสาครนะคุณผู้ชม เพิ่นจัดให้ หน่อยๆคือเขานะคะ มือนี้ตัวเด่นนะคะเด่นสี่รองห้านะคะเซียนจัดออกมาให้เลขสองตัวนะคะแค่หาชุดหาหางมีสามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก ห้าหกนะคุณผู้ชม ห้าชุดห้าหางที่เซียนคัดออกมาให้เน้นๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เลขสามตัวเซียนคัดให้สามชุดสามหางเน้นๆคือเก่านะคะมีสี่สามห้า สี่สามหกแล้วก็สามห้าหกนะคะคุณผู้ชมสามชุดสามหางนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับ เลขฮานอย มือนี้นะคะคุณผู้ชมงวดวันอังคารที่ยี่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ผู้ใดที่มักที่ชอบของเซียนท่านใด กะหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับมือนี้นะคะทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ